สวัสดีครับคลิปนี้พามาดูบ่อตะกิ่ง โอ้ปลูกมะพร้าว รอบบ่อ พร้าวเต็มเลยครับมีรอบบ่อเลย สามปีกว่า สามปีกว่าได้กินแล้ว โอ้ หว่านแห หว่านยัง พี่ย้ายมาพี่ เออ เออย้ายมาพี่เบิ่งดู สิได้ หว่านแหแตกอยู่แล้ว ป่ามันหนาวมั้ง มันหนาวอากาศมันเย็นนะมันหนาว อากาศมันหนาวมันก็เลย อากาศมันหนาวก็เลยบ่ค่อยไอ้นั่น โอ้มีทุกอย่างเลยนี่ ทุลงทุเรียน โอ้โหลงไปแล้ว มันหมุด หมุดตมเลยมั้งมันหนาว ฮะ ใช่มันหมุดตม <laughs> มันหนาวมั้งอะไรหมุดตมเปล่า ป่าหมุดตมเลย ก็เพิ่นเอาบัวแดงมาลงเหรอ มันมาเองมั้งนี่บัวแดงนี่ เด้อ ปลูกมันกระหกเลยบัวแดง
แต่ว่าปลาแกนดีเด้
ฮะ
ของที่บัวนี่ปลามันอยู่ดีเด้
ป่าอยู่ดีเหรอ มันอยู่ดีแล้วเวลาเราสิกินมันยากนี่แหละ เพราะว่ามัน มีบัว ติดบ่ ฮะ
บ่อยู่
เอ้ยตาย ลงย้ายมาบางพีบางดู หรือมันเอาหัวหารมายังนะ เพิ่นเอาหัวหารมายังเนาะ
ไปให้งัว เดี๋ยวงัว
หัวหัวหารเพิ่นไหม แต่ก่อนปลาหลายนะมันเป็นคนเขากินเมื่อละมั้ง ฮะ มันเป็นคนเขากินเมื่อละบ่
โอ้แต่แต่ว่าช่วงว่าง เกี่ยวข้าวหั้นเลาเอาขึ้น
อ๋อ ตอนไปเกี่ยวข้าวเหรอ
เอาเอามองใส่หม้อเอาโอ้ เทื่อเดียวครึ่งกระสอบ
ตอนเกี่ยวข้าวนะ
เออ
อ๋อตอนเกี่ยวข้าวที่ผ่านมานี่
เออ
อ๋อ
โต ตัวใหญ่
บ่
เอาจอบเบิ่งก่อนมันบ่อนบ่ บ่คือแหล้ว
เพิ่นลงทีเดียวเลยเหรอ
ใส่หม้อไว้
เพิ่นเอามองทีเดียวลงเลยเหรอ
แม่น
อ๋อ เหมือนป่ามัน หมุดนะมันมันอากาศมันหนาวมั้ง โอ้สวนเพิ่นก็ปลูกสารพัดทุกอย่างมั้งนี่สวนนี่ ฮะ
ปลูกงามของเราเด้
ฮะ
งามนี่
บ่ที่ดินมันดินมันดีมั้ง โอ้มันมีชะองชะอมมันอีก ปลูกทุกอย่างเลยมั้งฮะ ทุลงทุเรียน นี่ต้นอย่างวะเนี่ย ฮะ
ขึ้นยังไง
ต้นอย่างก็ เหรอ
ลิ้นจี่บ่
ลิ้นจี่บ่
จี้หรือบักเงาะ
ลิ้นจี่บ่ แม่ไผ่มาวะ
ก็มี
ฮะ
นี่
อ๋อ โอ้ย ไว้เพิ่นเอาไปหมดแล้วบ่ แล้วมันคอกงัวไผ
ก็ทุกคน
อ๋อนั่นคอกงัว ลุงพลนี่หว่า หัวหาเพิ่นไปใส่นอกบ้านนี่ จิมมี่ มี่ ว่าจิมมี่มาตึกป่าบางดิ โอ้สวนเพิ่นมีทุกอย่างมั่งนี่สวนเพิ่นนี่ นี่หวายเหรอ ทุเรียนโอ้ทุเรียนก็ติดไว้ทุเรียน ทุเรียนก็ติด ให้ลองวาดมึงใหม่เนาะ
เดี๋ยวมันขึ้นมาก่อน
ให้มันขึ้นก่อนบ่
สามตื่นเดียว
ฮะ
ก็ตื่นแล้ว
มันตื่นเด้อ กิ่งมันบอกก็ตื่นตื่นตื่นนั่นก็เศร้าแล้วผัว
พูดแล้วเข้ากลางพูดแล้วกลาง
ฮะ อ๋อ โอ้ต้นทุเรียนก็ติดเนาะ นู่นนะชมพู่อ่ะ สวนนี้มีหมดทุกอย่างมั้งนี่สวนนี่วะ ทุเรียนก็ติดทุเรียนจักปีว่าทุเรียนเนี่ย ชมพู่ นี่มันลิ้นจี่มั้งนี่ ลิ้นจี่เหรอ หญ้าหญ้า งัวสบายเลยเนาะ หญ้าเนาะ ฮะ สบายเลยอะ หญ้าเขียว เราอีกบ่
ก็ต้องเห็น
ฮะ
ปลากิน
ฮะ
ไม่เห็นมันกินมั้ง
มันหมดแล้วมั้งมันมืดแล้ว มืดแล้ว โอ้สวนมีทุกอย่างเลย ปลูกรอบเลยนะเนี่ย ปลูกรอบสวนเลย มีทุกอย่าง ปลามุดหนีแล้วมั้ง หนีไปได้แล้ว นะ ปลามุดหนีเลยล่ะ อากาศมันเย็นมั้งมันก็เลยบ่ค่อยอันนั้น เนาะ แม่นบ่ มันเย็นบ่ อากาศมันเย็นนะ ไอ้ไผจิมมี่บ่ อากาศมันเย็นมั้ง อ๋อเพิ่นเอางัว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ